นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูมีคำถามมาถามค่ะอ่ะ ใครเคยกินขนมกรุบกรอบน้ำหวานหรือน้ำอัดลมหรือขนมหวานบ้างคะยกมือขึ้นค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆมาให้นักเรียนทำค่ะก็คือแยกอาหารที่มีประโยชน์และแยกอาหารที่ไม่มีประโยชน์ค่ะ โอเคค่ะ คุณครูก็มีภาพมาให้นักเรียนดูนะคะ ว่าอาหารไหนมีประโยชน์และอาหารไหนไม่มีประโยชน์ค่ะนักเรียนรู้จักอันนี้ไหมคะ
รู้จักค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
เป็นไฟ
เด็กชอบไหมคะ
ชอบ
อันไหนใครชอบกินยกมือขึ้น เด็กรู้จักภาพนี้ไหมคะว่าคืออะไร รู้จักไหมคะ
รู้จักค่ะ
คืออะไรคะ
ผักค่ะ
ผักอันนี้ชื่อว่าอะไรเด็กๆรู้จักไหมคะ
ไม่รู้ค่ะ
อ่ะโอเคค่ะผักอันนี้มีชื่อว่าบรอกโคลีค่ะ เด็กๆคิดว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายเราไหมคะ
มีค่ะ
มีค่ะแสดงว่าถ้าผักมีประโยชน์เราต้องกินยังไงคะ
เยอะเยอะ
โอเคค่ะ เด็กๆรู้จักไหมคะว่านี่คืออะไร
รู้จักค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
อมยิ้ม
อันไหนชอบกินไหนใครชอบกินยกมือขึ้น
หนูหนู
หนูมันอร่อยไหมคะ
อร่อย
นักเรียนคิดว่ามันมีประโยชน์ต่อสุขภาพเราไหมคะ
มีค่ะ
ไหนใครเคยได้ยินบ้างว่ากินลูกอมแล้วฟันผุยกมือขึ้น
หนูค่ะ
อ้าวแล้วนักเรียนคิดว่ามันมีประโยชน์ต่อร่างกายเราไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ถ้าไม่มีแล้วเราทำยังไงคะ
กินน้อยน้อย
ใช่ค่ะ ถ้าเรารู้ว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพเราต้องกินให้น้อยลงหรือว่าไม่กินเลยก็ดีนะคะ อ่ะโอเคค่ะ เด็กๆ สังเกตกันไหมกันไหมคะว่าเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงมีลักษณะมีลักษณะฟันที่แตกต่างกัน เด็กผู้ชายจะมีลักษณะที่ฟันผุนะคะ แล้วก็เด็กผู้หญิงจะมีลักษณะที่ฟันสวยสะอาดค่ะ นักเรียนคิดว่าเด็กผู้ชายที่ฟันผุชอบกินอาหารประเภทไหนคะ
อาหารที่มีประโยชน์ค่ะ
และเด็กผู้หญิงที่ฟันสวยสะอาดชอบกินอาหารประเภทไหนคะ
อาหารที่มีประโยชน์ค่ะ
โอเคค่ะ เก่งมากวันนี้นะคะคุณครูก็จะมีภาพอาหารมาให้นักเรียนแยกนะคะ ว่าอาหารไหนที่มีประโยชน์และอาหารไหนที่ไม่มีประโยชน์ค่ะ โอเคพร้อมทำกิจกรรมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น อันนี้อร่อย ต้นไม้อ่ะ อันนี้อร่อย
อ่ะคุณครูก็แจกข้าวอาหารให้นักเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะคุณครูจะให้เด็กๆออกมาแยกอาหารที่มีประโยชน์และอาหารที่ไม่มีประโยชน์ใส่กล่องนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วออกมาแยกอาหารที่มีประโยชน์และอาหารที่ไม่มีประโยชน์ได้เลยค่ะ อ่าเด็กๆอยากฟังเฉลยกันหรือยังคะว่าใครแยกอาหารผิดประเภท เด็กๆอยากฟังเฉลยกันไหมคะ อยากค่ะ โอเคค่ะ อันนี้จะเป็นของอาหารที่มีประโยชน์นะคะ มาดูกันนะคะว่ามีใครจะแยกผิดหรือเปล่า อันนี้ไข่ดาวถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
เก่งมาก อันนี้นมถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
อันนี้ปลาแซลมอนถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นกล่องอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะคะ มาดูกันนะคะว่ามีใครจะแยกผิดหรือเปล่า อันนี้แฮมเบอร์เกอร์ถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
อันนี้เป็นฟรายถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
อันนี้โดนัทถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
โอเคค่ะ เก่งมาก ปรบมือค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมให้พวกเราทำแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับการนำเสนอในวันนี้นะคะ เป็นการพูดแบบการนำเข้าสู่บทเรียนค่ะ โดยสะท้อนผลได้ดังนี้ หนึ่ง ได้รู้จักวิธีการใช้เกมหรือกิจกรรมเพื่อชักจูงผู้เรียนเข้าสู่บทเรียนค่ะ
สองนะคะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ค่ะ
สามได้คิดวิเคราะห์ค่ะ
สี่ได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ
ห้า สอบถามแล้วเชื่อมโยงกับประเด็นที่จะสอนค่ะ
หกครับรู้จักการตั้งปัญหาและทายปัญหาในชั้นเรียน
สำหรับกลุ่มของพวกเรานะคะ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ยินเสียงกูหัว ก็มีคำถามมาถามค่ะอ่าใครเคยกินอาหารกรุบกรอบ อาหารอะไรขนม
There's a stranger in my bed. There's a pounding in my head. Glitter all over the room. Pink flamingos in the pool. I smell like a mini bar. D J's passed out in the yard. Bobby's on the barbecue.